สวัสดีครับ อยู่ผมซีโร่สนีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ผมเองนะครับ ผมคิดว่าผมก็จะเลื่อนนะฮะว่า cast ตอนไหน ผมได้ตัดสินใจแล้วว่า เดือนหน้าเดือนเมษาเนี่ย ซื้อคอมใหม่ไปเลยถ้านะฮะ ถ้าคอมตัวเก่าเนี่ย ถ้าเอาไปทำตอนนี้หมดประมาณ 20,000 แล้วมันเสียอีกนะฮะ ก็เสียตังค์ฟรีนะฮะ ก็เลยซื้อของใหม่ไปเลยฮะ ใส่ของแบบ มาใหม่หมดเลยฮะผม ก็มีประมาณเท่าไหร่ไม่รู้อะ <laughs> อันนี้ <laughs> ต้องดูกันที่หลังนะฮะ ก็ นะฮะ ก็จะ เอาคอมเครื่องเก่าเนี่ยราคา 15,000 เอาไปล้างแล้วใช้ก่อน และคอมเนี่ย ถ้าที่จะซื้อใหม่อันเนี้ย นะฮะ ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กันแน่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่าคุยกันแล้ว คุยกันแล้วฮะ คุยกับคนในครอบครัวแล้ว ตัดสินใจว่า ซื้อใหม่ไปเลย ถ้าเอาคอมเครื่องเก่าราคา 15,000 ไปทำ ก็ต้อง ประมาณ 20,000 ใช่ไหม ก็ ถ้าพังอีกก็ เสียฟรี 20,000 ฮะ ก็ต้องเข้าใจจริงๆนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนฮะ เดี๋ยวก็ เอาคอมไปล้างเสร็จเดี๋ยวแคสเดี๋ยวบอกนะฮะผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ฝันดีครับ รักนะครับ จุ๊บจุ๊บ thank you teacher ที่รับฟังจนจบนะฮะ โอเค